โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
มันไม่ยอมไปจริงๆอ่ะ
เออมันจะเวียนกินเบ็ดเราอะดิ โอ้ย <laughs> ตัวเบอเอฟเลย มันนะกินไปนี่โอ้โหวิ่งหูตูบเลยนะ
มันหน่อไปนู่นๆมันไป
โอ้มาแล้ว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 
อย่าไปให้มันกินดิ
ตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเบ็ดเราลอยขึ้นมาผิวน้ำมันก็ซัดอ่ะ
เอาแล้ว ปั่นเบ็ดหนีปลา
เนี่ยอยู่ใกล้เบ็ด
ไม่มัน โอ้ตัวมันใหญ่อะ
รอดได้ไง
ไปเลยปั่นเลยปั่นเลย บรรยากาศ <laughs> โอ้ยโอ้ย
นั่นแหละไปตรงนั้น
ลงนี่ลงไปเล่นกับมันนี่
ใครอ่ะ
ลงไปเล่นกับมัน เอาไหม ลงไปเล่นกับมัน โอ้ยมันไม่กินคนหรอก ดูดิ ไอเหาไม่ใช่หลามลงมาเล่นกับมันได้ให้มันก่อหลังอ่ะ อย่าให้มันกินเบ็ดได้โอ้นี่มีลูกมันด้วยนี่เพียบเลย ให้มันกินเบ็ดนะ กินเบ็ดแล้วงานงอกเลยนะเหนื่อยกับมันเลยนะ ดูดิตัวไม่ใช่เล็กนะ 3-4 โลได้มั้งน่ะ กินกับมันนะเหนื่อย มันแต่จะชอบเอาความมันอ่ะมันแต่มันเหนื่อยไง เอาความมันน่ะได้อยู่ดูดิตัวไม่ใช่เล็กนะ
พ่อเขาอยากลองแต่เขาไม่กล้า
มองไม่ใช่เล็กนะเนี่ย 4-5 โลได้มั้งน่ะ มันขาดของมันขาดของเราเสียดิลูกน่ะโอ้ย <laughs> รีบยกอย่างให้ไวเลยกลัวมันกิน <laughs> บรรยากาศ อะไรอ่ะ
ปลาอะไร
อ๋อในปลากระเป้า
ระวังมันกัดนิ้วนะมันคม
<laughs> นี่แหละไอตัวที่ว่ากินแล้วตายทั้งลำอ่ะที่เป็นข่าวกันน่ะ นี่เป้านี่แหละ โอ้ย ใหญ่แท้โอ้ย มันรู้ว่าเราไม่เอามันไงมันก็อยู่งี้แหละ
ไปดิเกี่ยวโยน
ลองดูดิของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
ลองดูดิ เดี๋ยวไปรอมาก่อนดิโยนใส่หน้ามันเลย
หยอดเลยค่อยๆหยอดลงเลย กด
โน่นมาแล้วนะเอาดิ
ค่อยๆจับไว้เดี๋ยวฟูนะ ปิดเลยปิดเลยปิดเลยปิดล็อกเลย
ไม่ใช่เล็ก
เดี๋ยวมันก็กิน
เดี๋ยวมันก็เอานะไป
เดี๋ยวมันแถไปแถมาเดี๋ยวมันฉลาดอยู่เหมือนกัน
เอาแล้ว
โดนเอา
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปวัดดิอย่าเพิ่งไปวัดให้มันกลืนก่อน
ให้มันกลืนก่อน
มันตอดอยู่มันรู้อยู่ว่าเป็นเบ็ดอ่ะ เดี๋ยวมันก็โฉบไปโฉบมา
รู้มันรู้ นี่มันรู้ฮะ
มันรู้ดิ
มันฉลาดว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันก็ฉลาดพอเหมือนกัน
โอ้ยไปแล้ว
ยังอยู่
มันก็ฉลาดพอตัว
โยเนี่ย มันฉลาดอ่ะ
มันกินก็ตายเลยมันรู้ว่าสลีดสลิงอ่ะไอ้เหาอ่ะ
เวลาอยากให้กิน ไม่กิน
วับ เกินโดน
กินแล้วอุ้ยยัง
อย่าเพิ่งไปวัดมันอย่าเพิ่งไปวัดมันปล่อยมันลากไปเลย <laughs> ของเล่นใหม่เรื่องเล่นใหม่ กินเป็นด้วยนะ
เหยื่อสองตัวที่เหยื่อ
ต้องให้มันกินทั้งตัวตัวมันใหญ่
ตกเบ็ดเลยมันระแวง
แล้วกินไปแล้วมึงเอ้ยมันเลยนะ
มันบอกว่า
แหมมันเย้ายวนใจดีจริงๆนะ
ใจมันก็อยากจะกินนะ
<laughs> มันยั่วยวนใจดีเกิน วับ มันบอกว่าท่านกินแล้วตายแน่ล่ะ เจ็บตัวแน่ล่ะ ตัวไม่ใช่เล็กๆนะ
ฉลาดอะมันรู้อะ
วับ
ยัง
ลุ้นกันใหญ่
ปาล์มดึงขึ้นมาเป็นผิวน้ำหน่อยดิ
ให้มันขึ้นมาดูโชว์ตัวใกล้ๆหน่อยได้ตัวมันใหญ่แค่ไหน
โชว์ตัวหน่อยสิ
มันรู้มันฉลาด
ขนาดถ้าเคยกินเป็ดหนูก็ได้พ่อตัวเนี้ย ที่พ่อดูปากเขา
กินไม่กินกินไม่กินปั๊บ
ยัง
มับไม่เอา
โอ้ยเสียเวลาเสียเวลากับมันถ้าเราตกปลาเราได้หลายตัวแล้วเนี่ย ตกไปเลยตกปลาไปก่อนเลยเสียเวลากับมันเลย ได้แล้วก็ต้องปล่อยมันอย่าให้มันกินก็ได้หนุกเองล่ะ เสียบคารูไว้
มันรู้
<laughs> มันรู้เลยฉลาดจิ๊บเลย
ฉลาด
นี่คือเหยื่อล่อ
ตัวไม่ใช่เล็กๆกันนะกินไปแล้วโอ้ย เดี๋ยวมันก็กินมันหิวอ่ะ ตัวไม่ใช่เล็กๆเลยอ่ะโอ้ย
ฉลาดจริงๆเลย
เหาใหญ่ครับ เหาฉลามใหญ่ ลุ้นกันเก็บคันเบ็ดหนีเป็นแถวเลยกลัวกัน <laughs> มันจะขาดเลยของเราจะขาด
ยังไม่ยอม
เวียนไปเวียนมานี่แหละ ตกไปเลยตกปลาของเราไปเลย มันก็ตามอยู่นี่แหละปั่นไปเถอะเราก็ตกปลาของเราไปแหละ มันมากินก็ถือว่าดวงมันแล้วกัน <laughs> เก๋าเก๋าเก๋า
อย่างงามไส้อย่างเรา
โอ้ มันว่าใหญ่เว้ย
เก๋าไซส์ใหญ่ท้องพุงกลางเลย ปลาเล็กชายฝั่งครับ สนุกสนุกกันวันพักผ่อน ใหญ่ๆครับ ตกไปเลยลูกตกไปเลยไม่ต้องไปลุ้นมันหรอก เดี๋ยวมันกินแล้วมันก็วิ่งเองอะล่ะ
ตอนแรกมันติดแล้วอ่ะนิดนึงมันติด
ตัวมันใหญ่จริงๆอ่ะ แง่จะเป็นในช่อนเนาะ โอ้ยเป็นในช่อนละมันเลยเนี่ยไซส์ 4-5 โลเนี่ย
หนูยอมให้มันกิน
นี่มาเป็นในเหาฉลามซะนี่ ตัดหัวออกเป็นในช่อนแล้ว <laughs> แต่เห็นหัวมันไม่น่ากินเลยอ่ะ ปลาไม่เอาดีกว่าปล่อยเขา ของกินเยอะแยะ กินในเหามันเหม็นข้าว ตากแดดหน้าดำหมดแล้วอ่ะโอ้ย